ทุกคนกลับมากันแล้วนะคะ หลังจากหายไปนาน
แล้วก็กลับมาแล้วกันในธีม Halloween
Halloween
มาเรามาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เราจะมาทำพาย Halloween นะคะคือแบบมันแบบมีความแบบ เหมือนพายเนื้อสวินนี่ทอดหน่อยๆ แต่ว่าปกติแล้วอ่ะก็คือพายเนื้อมันจะไม่ใช่เป็นหน้าคนแต่เนี้ยมันก็คือหน้าคนแบบตะโกนนะ รูปเล็กไปแล้วกันนะทุกคน อ่ะ นี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยไม่รู้จะทำได้ไหมนะโคตรยากเมื่อไหร่อ่ะกว่าจะมา
มาละจ้า เราจะใช้เนื้ออีกแล้ว
ทาดา เนื้อฮะเนื้ออะไรฮะ
สำคัญครับนี้สำคัญเนื้อเราใช้เป็นส่วนลดราคา <laughs> มันถูกดีก็สูตรนี้เราก็ <laughs> ดูเข้ามาอีกทีกัน แต่ว่าเราก็มา adapt กันตามหน้างานนะฮะโอเคเริ่มกันเลยเราจะหั่นเบคอนลงไปเจียวกันก่อนนะครับจะไม่แบบว่าหั่นทุกอย่างแล้วค่อยไปทำเราจะหั่นปุ๊บทำหั่นไปทำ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 เราจะเริ่มจากเบคอนนะครับเราใช้ smoke bacon ชั้นดีนะจากหมูชั้นเลิศนะฮะเราจะหั่นประมาณนี้
เฮ้ยอันนี้เขาแบบบอกกินดิบได้ถูกป่ะ
มันออกมา
เฮ้ยมันกลิ่นเปรี้ยวๆนี่มันปกติป่ะวะ
อ๋ออันนี้เราบ่มเราเอชมาประมาณแบบว่า2 อาทิตย์ เราใช้หม้อเหล็กหล่อเราก็จะไม่เปลืองอุปกรณ์เลย อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้จะมีหม้อเหล็กหล่อ1ใบเช่นเดียวกับคลิปที่แล้วเนื่องจากซื้อมาแล้วยังใช้ไม่คุ้มเลยเดี๋ยวเราจะไปหั่นเนื้อต่ออ่ะเดี๋ยวเราฝากผัดเบคอนด้วย
เฮ้ยหอมอ่ะ เฮ้ยหอม
เป็นไงหอมไหม
หอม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 
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เอาปิดไฟเอาตักขึ้นมาครับเนื้อเราก็จะหั่นไซส์ประมาณนี้หั่นไปเลยเราเดี๋ยวเราไปตุ๋นอยู่แล้วฉะนั้นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเราควรจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย
เป็ด ว้าวเสร็จแล้วนะ
เย
ยา
้ แม่ในสูตรมันไม่ใส่เบคอนกลับลงไปแต่ว่าเราเสียดายจะใส่ลงไปด้วยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะผัดจนมันเขาเรียกไม่ผัดหรอกเราเขาเรียกว่า sear การเอาไปจี่กระทะแบบว่าเป็นลูกเป็นขอ
เฮ้ยหอมอ่ะหิวข้าวอ่ะโอ
โอเคเดี๋ยวมันต้อง
้
สับหอมใหญ่รออันนี้มาหอมใหญ่กันนะเราจะเตรียมหอมใหญ่เดี๋ยวพอผัดเนื้อเสร็จปุ๊บเราก็จะทำหอมใหญ่ทันที
ถามอีกทีไม่เยอะไปใช่ไหมวิ
เล็กๆค่ะกินกันไม่กี่คน
เธอเขาทำหนูมือไหม
<laughs>
I will remember you.
แพตตี้กับการเข้าครัว คู่กันจริงๆ ต้องดีกว่า
ยังไง
แต่เนื้อข้างหน้าเนี่ย ขอหยิบกินก่อนได้เปล่า
อ่ะเสร็จแล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะฮะพอกระทะเริ่มร้อนเราใช้ประมาณไฟกลางๆ เราจะผัดจนonion turn to the brown <laughs> จังแม่งคือผัดจนมันเป็นคาราเมลแล้วกัน เดี๋ยวเราใช้น้ำ2 cup นะฮะ ก็คือกดได้เลย 500 ml
อย่าลืมถ่ายยี่ห้ออย่าลืมถ่ายยี่ห้อแพนด้วยแพนด้วยขอแบบสวยๆ cinematic
นะใส่เนื้อตามลงไป
โอ้
พอเราใส่เนื้อลงไปแล้ว เราจะตามด้วยเบคอน แล้วก็ all purpose flour 2ช้อนโต๊ะ
ยังแสบตาอยู่เลยฮะ
tomato paste แบบเข้มข้นใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะตามด้วย stock cube ยีงไป
โอ้
น้องนัว เติมน้ำนิดหน่อยการความเข้มข้นได้ตุ๋นกันยาวๆ นี่คือชิโอะที่ไม่ได้เสริมไอโอดีน มันจะไม่มีรสขม ถ้าเกิดมันเกลือเสริมไอโอดีนจะแบบเค็มจนขม อ่ะปรุงมานิดหน่อยพอเพราะเดี๋ยวจะเค็มจนเค็ม ตามด้วยพริกไทยดำของเรา <coughs> อ๋อเราลืมบอกข้อดีของหม้อเหล็กไปเลย หม้อเหล็กของเรามันจะมีความหนาครับเขาทำให้ความหนาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ความหนาของเขาเนี่ยนะครับจะทำให้เก็บอุณหภูมิได้ดี เวลาเราตุ๋นอะไร เนื้อมันจะนุ่มเร็วกว่าปกติ เพราะอุณหภูมิที่คงที่ของเขา แล้วการกระจายตัวของความร้อนเข้าไปแทรกซึมไปในเนื้อคำถามคือ
ทำไมไม่ใช้หม้อตุ๋นแรงดัน
อีไกกลัวหม้อแรงดันระเบิด
ใช่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ตามด้วย bay leaf
เฮ้ยเธอแม่งเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยสตูเนื้อ
เฮ้ยคนละสูตรกัน
เนี่ยใส่เบลลี่เหมือนกันด้วยอ่ะ
ครั้งแล้วใส่3ได้เหรออ่ะกูใส่2จะไม่เหมือนคลิปที่แล้วลมขึ้นแล้วแม่งหิวชิบหาย <laughs> หิวมากเลยเนี่ยชิมหนึ่งอันนะใส่ไปเลยนะเคี่ยวไว้3ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
3 hours later.
กลับมากันอีกครั้งนะครับผม
โอ้
ปิดป้าย
ไม่เกินจริง
เดี๋ยวนะมาเคี่ยวต่อมันเหนื่อยๆไงมองแยกไม่เห็นเลย กูมองไม่เห็น เฮ้ยถอดไว้ ที่เทคนตาบอด
ถามว่ามีใครช่วย
หมดยังวะ ตอนนี้เราก็จะผัดเห็ดใส่มาด้วย
เผ็ดปะเผ็ดอะไร
เห็ดผัดเผ็ด
เผ็ดอะไรชื่อว่า
ผัดเผ็ดชันคอง
โอเค
<laughs> อยากจะมีแบบว่าสำเนียงที่แบบว่าแตกต่างนี่หั่นเครื่องนี้ ใส่กันแบบจุกๆ
หั่นใส่ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ มันต้องหั่นบางๆหรือเปล่า
นั่นเด
What?
แล้วดูยังไงเห็ดสุก
เออ
มันก็จะนิ่ม มันจะมีความแบบว่าสีมันจะมีความแบบช้ำๆแบบนี้อย่างงี้อย่างงี้
ใสๆหรือเปล่าใสๆ
เริ่มสุกแล้ว ใสๆ
อ่า
ใสๆมาแล้วก็เคี่ยวซอส
โอ้
เดี๋ยวใส่แป้งไปเพิ่มหน่อยดีกว่า
หัวหอมใช่ไหม
โอเคแล้วว่าเหนียวพอแล้ว คือเนื้อแบบ แช่ไว้แช่ไว้แล้วก็ตบด้วยพาสเลย์ เท่านี้อาหารของคุณก็จะฝรั่งทันทีเมื่อมีสีเขียว เดี๋ยวจะทำแป้งพายกันนะครับทุกคน
ใส่เกลือลงไป
แป้งพายมันจะอย่างนี้แหละแล้วมันนวดๆ
วู้ฮู้
เห็นไหมถ้ามานั่งนวดๆมือกูตายแล้วก็มาจับรวมเป็นก้อนเดียวกัน
ร่นถือว่าร่นเวลาไปได้เยอะเลย
ชีวิตดีเลยปะ
อ่ะผมว่าได้ไป แช่เย็น <laughs> มาแล้วจ้า เฮ้ยแป้งก็ดูดีนะมันไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะพอมัน เฮ้ยเราก็ทำได้ดีว่ะ
พูดเสียงดังอะเต็มหูเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเขาต้องทำหน้านี่เขาค่อยลงไปคุมมันนี่หว่า
ใช่
ใช่ไหม
ต้องทำหน้าก่อนปั้นหน้าให้เสร็จก่อน
ใช่แต่อันนี้ต้องเอาไปแช่ก่อนอันนี้ต้องเอาไปแช่ก่อน
หนังหน้า เออได้เอาปากเบะลง
อ้าไปเลยแบบ
โอเคแช่เย็น
ใกล้เหมือนหน้าโดนต่อย
และวินาทีทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับการเอาลงกระทะครั้งแรก อ้าว
Sorry เฮ้ย
ดูดีอยู่นะ
ทำไมมันไม่แบบสวยๆเหมือนเจ้าหญิงทำในการ์ตูนเลยวะ
ไปผสมสีอันนี้เสร็จแล้วครับลงถาดเราจะแบ่ง egg wash ออกเป็น2ถ้วยนะครับถ้วยนึงใส่เป็นสีแดงช้ำเลือดช้ำหนองถ้วยนึงเป็น egg wash ธรรมดาทำเป็นสีผิวแทนช้ำเลือดช้ำหนองคือแบบแดงๆกำ
แดงกับม่วง
อันนี้เรามี3สีนี้คิดว่าน่าจะใช้เป็นสีเบสหลักนะคะ
แค่แดง
เดี๋ยวทาอันนี้ลงให้แบบผิวหนังมันดูช้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บ detail
อี เอ้ยนี่มันจมูกกูชัดๆเลยเนี่ย
โอเค
จมูกจริงๆด้วยน่ากลัวชะมัด
นูนขึ้นมา
นี่ หอมนะ มาแล้วครับแล้วเราก็จะตักตัว สตูเนื้อคนของเราเข้าไปนะฮะ
ว้าว
เราต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกปะเนี่ย
ไม่ปรุงละ
เออใช่มันต้องพูนขึ้นมาว่ามันจะได้แบบโค้งเป็นหน้าคน ถึงเวลาแล้ว
ทาดา น่าสงสารเหลือเกิน งุย
น่ากลัวมาก
ไม่นะโดบี้
พร้อมยังทุกคน
โอเค let's go
เอาเลย
เราจะแบบ
ลงรองพื้นก่อน
foundation กันนะฮะคาดว่าไม่มีใครอยากลบหลู่น้อง
โอ้ยหยุดตดสักที
ไม่ได้ตดโว้ยกูไม่ได้เมื่อกี้กูไม่ได้ตดเสียงไอ้นี่มันตกลงมา
อ๋อ เอาไม่ใช่เสียงรองเท้าแพตตี้เหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ได้ขยับอะไรเลย
บ้านกูมันซุดตลอดจะมีเสียงอิดตกมาเรื่อยๆไม่ได้ตดเมื่อกี้มันกูตดทีเดียวแล้วจะพูดตดกันอีกนะมันตดเต็มกล้องไปหมดแล้วกูจะคัดใช้ยังไงตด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 เต็มไปหมดเลยเนี่ย
นายไม่ได้ตดหรอกเมื่อกี้นายตด โอ้โห มึง
ก่อนเจอกันหลังอบ
งานทุกคนรอคอยฮะชิม
แล้ว คุณจะจ้องช่วงไหน
ตาไหมไอ้ช่วงนี้หน้าผากดีกว่า
เฮ้ย เขาให้เธอเปิดเขากลัว
เฮ้ยแป้งดีนะ
เฮ้ย ตักโชว์ด้วยตักโชว์ด้วย
โอ้ย
โอ้
น่ากินอยู่ น่ากินว่ะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะโอ้ร้อน เฮ้ยน่ากินอยู่ชนนะ
ชนอุ้ยเธอว้า โอ้ยร้อนโดนมือ
ชน
ชนเบาๆชนเบาๆ เฮ้ย
เป็นยังไง
เฮ้ยจะมองหน้าน้องแม่งความอร่อยกูหายไปเลย เฮ้ยดี เฮ้ยเนื้อคนนี่นุ่มเหมือนกันนะ
กูว่าไม่ได้ออกอากาศแล้วแหละ
อร่อย แป้งพายไม่แย่นะแป้งพายถูกฮะ
เออกลัว กินไม่ลงอ่ะ
ดูดิ โอ้
โอเคคือตัวแป้งอ่ะมันก็ยังแบบว่ามันก็มีความที่ไม่สุกนิดนึงอ่ะแต่ว่าพอกินกับไอตัวไส้เนี่ยมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรว่ะ
ถ้าอบนานกว่านี้น่าจะดีเนาะ
ใช่แต่ว่าเราเพื่อภาพ
คือ
เรา
ลักษณ์ที่
ตรง
กลัวแบบ
น่ากลัว
texture ตาจมูกมันเยอะไงแป้งมันหนา
นะ
เออใช่
ไง
ต้องอบได้อีกแต่ว่ากูเอาแล้ว
แต่แบบเออ
ก็คือใครจะไปทำตามก็
โอเค
ต้องรีดบางๆเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องทำหน้าคนจะดูน่ากินกว่า
ต้องรีดบางกว่านี้
โอเค ทำเป็นตัวศัตรูก็พอ
ใช่คือสตูกินกับข้าวจบละ
จริงสตูกินกับข้าวคืออร่อยมาก
แต่มันจะไม่ได้ตีมไง ไป
ไป อันยองเจอกันอีก3 เดือน
ไม่คลิปเนี้ยเอาเสร็จปีใหม่เจออีกทีสงกรานต์
ปีหน้า
เทศกาลอะไรโปรดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด sub และกดกระ ให้ด้วยนะครับ Happy Halloween
สุขสันต์วันปีใหม่
<laughs>